สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ มีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็น Ford นะครับ EcoSport หนึ่งจุดห้า นะครับ คันนี้ก็ผลิต สิบหกจดสิบเจ็ด นะครับ ก็ Ford EcoSport นานๆมีเข้ามาทีนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะฮะ คันนี้นะครับผมบอกเลยนะฮะ สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานจริงๆนะครับคันนี้ เราจะพาดูนะครับ สภาพรอบคันนะครับ ของรถคันนี้กันดูนะครับ ไฟหน้าทั้งสองข้างนะครับ ก็ใสสะอาดนะครับ โคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับ ไม่มีรอยไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ กันชนบริเวณด้านหน้านะครับ ก็ดูสวยงามเรียบร้อยดีนะครับ สีไม่มีถลอกนะครับ คันนี้นะครับ ก็ล้อแม็ก ของเดิมนะครับ ของเดิมเลยจากโรงงานมาเลยนะครับ กระจกข้างนะครับ ติดไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะฮะ สภาพสีโดยรวมรอบคันนะฮะ สวยงามนะครับผม คันนี้นะครับ ก็ยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะครับ ด้านหลังนะครับ ล้ออะไหล่มีนะครับ ติดมาให้อยู่นะครับ โลโก้ครบๆเลยนะครับ ผมโคมไฟด้านท้ายนะครับ ก็เป็นโคมไฟสีแดงนะครับ ก็ใสสวยงามนะครับ ผมสภาพอย่างที่เห็นกันเลยนะฮะ สภาพสีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไร้รอยไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ ด้านในนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ เป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะ กระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับผม พวงมาลัยหนังนะฮะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยนะฮะ ก็ ไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ พวงมาลัยก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ วิทยุหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะฮะ นี่ออกแบบมาสวยงามมากๆนะครับสำหรับ Ford EcoSport คันนี้นะครับ หัวเกียร์นะฮะ หนังไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะฮะ นี่ดูสวยงามมากๆนะฮะ สภาพเบาะนะครับ ไม่มีล้มไม่มีทรุดตัวไม่มีขาดนะครับ ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะฮะ ก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะฮะ เหมือนเบาะคู่หน้าเลยนะครับผม ตัวเบาะนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีทรุดตัวไม่มีขาดเหมือนกันนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะฮะ Ford EcoSport นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ตามหากันอยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะ อ่า นะครับ เรื่องตัวถังนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ ของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ มีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลขไมล์แท้รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง